สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง อีฟchanncl นะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นเกมซากุระนะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาเล่นเกม scaryTeacher 3D นะคะ ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างนะคะ ก็เม้นมาบอกกันได้นะคะ เราก็จะเคยเล่นครั้งแรกนะคะ เราจะมาเปลี่ยนตัวละครกันก่อนนะคะ เราขอเอาเป็นตัวละครหญิงนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ เราค่อยจะมาเล่นเกมซากุระนะคะ เรากดเพิ่งไปเริ่มที่ด่านก่อนนะคะ ด่านพวกนี้พี่เราเล่นให้จนจะผ่านหมดแล้วนะคะ ก็เหลือ2ด่านนี้นะคะ เราไม่เคยเล่นด่านพลุนะคะ เราจะมาลองเล่นด่านพลุนะคะ อันนี้นะคะต้องบอกจริง ๆนะคะ ว่าเราไม่เคยเล่นจริง ๆนะคะ ก็คือ มีแต่พี่เรานะคะที่เคยเล่นนะคะ เราก็จะเข้าไปแกล้งคุณครูนะคะ ภารกิจของเราก็คือไปแกล้งคุณครูนะคะ แต่เด็กๆแล้วก็น้องๆนะคะ อย่าลอกเลียนแบบนะคะ เพราะว่ามันนะคะเป็นตัวอย่างไม่ดีนะคะ นี่นะคะ เข้าเกมมาเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ก็คือคุณครูที่เราจะไปแกล้งนะคะ ภารกิจของเราเดี๋ยวไว้เราค่อยไปดูที่ตอนเริ่มเกมนะคะ คุณครูนะคะเขาก็จะพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้คือเราก็จะไปที่เริ่มเกมเลยนะคะ มันก็น่าจะ ภารกิจของเรานะคะ ก็น่าจะให้ไปทำอะไรกับพลุของคุณครูนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ขอดูภารกิจของเรากันก่อนนะ ภารกิจของเรานะคะก็คือต้องไปหาเชือกแล้วก็กาวแบบพิเศษนะคะ มันจะอยู่ในห้องไหนสักห้องนะคะ เดี๋ยวไว้เราไปหาเชือกกันก่อนนะคะ เชือกมันน่าจะอยู่ชั้นบนนะคะ เราคิดว่ามันน่าจะอยู่ชั้นบนนะคะเนี่ยลองไปดูกันก่อนนะคะ เรากลัวคุณครูเขาจับได้อะทุกคน แล้วก็เขานะคะ เวลาเขาเห็นเรานะคะ เขาเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาแบบอะไรนะ วิ่งมาบีบคอเราอะค่ะทุกคน แล้วก็เสียงเพลงมันจะเปลี่ยนด้วยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ภารกิจของเรานะคะ นั่นก็คือต้องหาเชือกนะคะ แต่เชือกมันไม่เห็นนะทุกคนนะ มันต้องอยู่ชั้นไหนชั้นหนึ่งนะคะ ทุกคนนะ ก็คือเรากลัวคุณครูเขาจับได้อะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เราลงไปที่ห้องเก็บของก่อนนะคะ ทุกคนก็คือแบบคุณครูเขาอยู่ชั้นบนนะคะ ทุกคนเรากลัวเขาจับได้นะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ เชือกเหรอคะเชือกมันอยู่ไหนนะ เชือกอ๋อนี่ไงคะทุกคนเห็นแล้ว นี่นะคะก็คือเชือกนะคะ ทุกคนที่เราต้องหานะคะ น่าจะเป็นเชือกตัวนี้แน่นอนนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นไปชั้นบนกันก่อนเพื่อไปหากาวแบบพิเศษนะคะ แต่คุณครูเขาอยู่ชั้นบนอ่ะทุกคนเรากลัวเขาจับเราได้อ่ะ งั้นเรามาที่ตรงห้องชั้นหนึ่งก่อนนะคะ นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน คุณครูเขาเข้าไปที่ห้องน้ำเพื่อไปดูนะคะอันนี้มันอะไรอ่ะทุกคนอ่ะ มันกดได้อ่ะทุกคนแต่เราไม่กดนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะ game over แพ้นะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปหากาวก่อนนะคะแล้วค่อยจะมาลองกดดู กดกระดิ่งเพื่อเรียกให้คุณครูลงมาข้างล่างกันก่อนนะคะ เพราะว่าเรานะคะจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ เพราะว่าเรานะคะคิดว่าชั้นล่างนะคะ มันจะไม่มีเราขอใบ้นิดหน่อยนะคะ ภารกิจต่อไปเราต้องไปหากาวนะคะ เราต้องไปหากาวที่ห้องไหนสักห้องนึงนะคะ ทุกคนอยู่ในชั้นบนนะคะเพราะว่าชั้นล่างมันน่าจะไม่มีนะคะ นี่ไงคะ เราต้องหากาวนะคะ คุณครูลงไปข้างล่างนะก็น่าจะทางสะดวกนะคะ ทุกคนนะ เราต้องหาที่กาวแบบสูตรพิเศษนะคะ ที่มันสามารถติดกันได้นะคะ กาวเห็นไหมอ๋อนี่ไงคะทุกคนเห็นแล้วค่ะทุกคน กาวแบบสูตรพิเศษเลยนะคะ นี่กาวนะคะ และภารกิจต่อไปเราต้องทำอะไรต่ออ่ะทุกคนนะ เราต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่าอ่ะทุกคน หรือว่าภารกิจต่อไปเราต้องหาพลุเหรอคะทุกคนน่าจะหาพลุนะคะ งั้นเราลงไปที่ชั้นล่างกันก่อนนะคะพลุ เราต้องหาที่ชั้นบนก่อนนะคะ ว่าจะมี นี่ห้องอะไรเนี่ยทุกคนทำไมดูน่ากลัวจังเลยอะภารกิจต่อไปนะคะ เราต้องไปหาพลุนะคะ สักห้องไหนห้องหนึ่งนี่นะคะ มันจะมีพลุนะคะ มันอยู่ห้องไหนอะทุกคนและคุณครูทำไมเขาไปติดอยู่ตรงนั้นอะทุกคนอะ เรามันไม่มีอะทุกคนขอเข้าไปดูในห้องนี้นะคะ ทุกคน มันไม่มีเลยค่ะทุกคนหรือว่ามันจะอยู่ชั้นล่างค่ะทุกคนขอไปลงไปดูที่ชั้นล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอทัวร์ทางนี้ก่อน น่าจะไม่มีหรอกนะคะ ทุกคนชั้นบนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไปเกือบทุกห้องแล้วนะคะ มันเพราะว่ามันไม่มีนะคะ น่าจะอยู่ชั้นล่างนะคะ ทุกคนในการเราวนกลับมาที่เดิมมันก็ยังไม่มีพลุนะคะ เดี๋ยวไว้เรานะคะ ลงไปที่ข้างล่างก่อนนะคะ ถ้าเราตกลงไปนะคะ ก็กลัวคุณครูเขาจับได้อยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่าคุณครูเข้าไปติดที่หน้าประตูนะคะ ทุกคน ภารกิจต่อไปเราต้องไปหาพลุนะคะ ทุกคนนะเราทำไมเดินแบบนี้ได้อะคะทุกคน พลุมันน่าจะอยู่ชั้นล่างจากห้องไหนห้องหนึ่งนี่นะคะ ทุกคนใครรู้นะคะ ทุกคนใครเคยเล่นบ้างนะคะ ทุกคนเกมนี้คือแบบก็น่ากลัวอยู่นะคะ ทุกคนนี่ห้องเก็บของนะคะ เราจะไม่ลงไปนะคะ ภารกิจต่อไปนะคะ เราต้องไปหาแค่พลุนะคะ ทุกคนทำไมมันไม่มีพลุเลยอ่ะทุกคนนะ มันอยู่ในห้องไหนสักห้องนึงนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวไว้เราไปที่ตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ ทุกคนเผื่อมันจะมีพลุนะคะ เราโดดขึ้นไม่ได้ค่ะทุกคนอ่ะ มันน่าจะสูงเกินไปนะพลุเหรออ๋อนั่นไงคะทุกคนเห็นแล้วค่ะทุกคนอยู่ที่หน้าต่างตรงนี้นะคะอ๋อคุณครูก็เปิดไว้นี่นาทำไมเราไม่เห็นอ่ะทุกคน เราขอโดดขึ้นแป๊บนึงนะคะ สิ่งที่เราเอาเข้าได้นะคะ ก็น่าจะเป็นเชือกนะคะเอากดไปเลย ทำไมเชือกยังอยู่กับมือเราอ่ะทุกคนนะทำไงดีอ่ะคุณครูเขาก็ติดอยู่ที่หน้าบ้านเดี๋ยวไว้เราขอดูเฉลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆนะ เฉลยเหรอคะ ภารกิจต่อไปเราต้องเอาเชือกไปใส่ในขนมของคุณครูที่หน้าบ้านนะคะ เราต้องเอาเชือกนะคะลงไปเอาไปที่อะไรนะ ที่น่าจะหน้าบ้านของคุณครูนะคะ เราขอลัดไปที่ทางบ้านห้องครัวนะคะ ทุกคนเพราะว่าหน้าบ้านนะคะ คุณครูเขายืนอยู่ตรงนั้นถ้าหากเราเข้าไปใกล้นะคะ คุณครูมีหวัง เราต้องแพ้แง่ๆเนี่ยค่ะทุกคน โดดขึ้นไม่ได้อะทุกคนเอาเป็นตรงไหนดี เอาขึ้นขั้นไดก็ได้นะคะ ทุกคนบันไดอะ นี่นะคะ ห้องครัวเราก็จะไปที่หน้าบ้านนะคะ เรากลัวคุณครูจับได้อะทุกคน แต่เราโคตรกลัวเลยค่ะทุกคน แต่เพื่อทุกคนเราทำได้นะคะ ใส่เชือกลงไปนะคะ ต่อมาก็ใส่กาว ว้ายทุกคน คุณครูเขาเจอเราแล้วค่ะทุกคนทำไงดี ตอนนี้นะคะ คือเสียงเพลงเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคน คุณครูไม่เห็นแล้วนะคะ ทุกคนก็คือภารกิจของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ งานเราก็ไปที่หน้าบ้านคุณครูได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราแค่รอให้คุณครูไปที่ขนมนะคะ ไปหยิบขนมมากินนะคะ ทุกคนเราก็มารออยู่ตรงนี้เลยนะคะ รอให้คุณครูเขาไปที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ คุณครูเขาก็จะไปกินขนมนะคะ แล้วเขาก็ดึงตัวที่มีเชือกนะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะทุกคนนะ เขาจะไปไหนอะทุกคน โอ้โห ระเบิดเป็นโกโก้คันเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครอยากให้เราเล่นอีกนะคะ ก็เมนคำว่าต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไว้มาเล่นให้อีกนะคะ และเกมต่อไปอยากให้เราเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาบอกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ